สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า Enjoy Lifestyle in Denmark จ้าพ่อแม่พี่น้องมาถึงบ้านแล้วจ้ามาถึง DENMARK อย่างปลอดภัยจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าสิพารีวิวหน้าบ้านในเบิ่งนะจ้าได้ว่าในผักในสวนน่ะผักกำลังงามจ้าพ่อแม่พี่น้องว่าผักอีหยังผักหยังจ่อยเกิดขึ้นมาแน่ๆเนาะเดี๋ยวพามาเบิ่งจ้า พุ่นน่ะเขียวงามแล้ว อันนี้ก็คือผักปวยเล้งนะจ๊ะหรือผักโขมฝรั่งอ่ะล่ะผักปวยเล้งนะจ๊ะเนาะพุ่นเขียวงามบ่พวกเจ้าว่าพุ่นเป็นกอเป็นกออยู่พุ่นอันนี้อะไรเอ่ยอันนี้ก็คือคะน้าทะเลนะจ๊ะคะน้าทะเลเกิดจากปีที่แล้วละหรือว่าเพิ่นจิตายเมื่อกี้บอกกับน้องอยู่ว่าว่าน้องสวยแวะเขามาเอาบะเขือปลาแดกมาให้ใหญ่ <laughs> อย่าบ่ได้หยังมาบ้านคะน้าทะเลก็คือสิตายแล้วแน่มันเอามันเกิดอยู่เด้แล้วสนุกสวยบ่แม่นน่ะพุ่นน่ะนี่จ้ะเกิดมาแล้วเกิดมาแล้วพี่ต้นหอม ต้นหอมเด้อจ้ะเด้อพุ่นน่ะงามบ่พุ่นน่ะเอ้ยเก็บไปกินกับตำบักหุ่งกับป่นเนาะอันพุ่นกะผักไอ้ผักแป้นเนาะจ้ะเนาะผักแป้นอันนี้ต้นกระเทียมเด้อจ้ะเด้ออันนั้นต้นใบหยังของฝรั่งดอกพุ่นไอ้จิตตัดหญ้าอยู่จ้ะกำลังตัดหญ้าอยู่พี่เนี่ยบ่อยากให้เบิ่งพี่น่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพี่น่ะอันนี้คือผักชีไร่เด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าเบิ่งแน่มันแตกขึ้นมาอ่อนพุ่นน่ะไปหาหน่อไม้มาแกงใส่บัดเทื่อนี้แกงใส่หน่อไม้เฮ็ดก็บ่มีให้แกงแล้วเฮ็ดเอาไปหมดแล้วเฮ็ดเอากลับเมืองไทยไปหมดแล้วจ้ะพูนน่ะงามสวยงามบอกให้สวยให้น้องให้น้องเอากระถางมามื้ออื่นเอสิอันขุดอันนี้ให้นี่ใส่กระถางไว้ปลูกทิ่มปลูกขว้างก็ได้กินเพิ่นคือเก่าส่วนผักกูดนี่กำลังแตกยอดออกมาจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะกำลังแตกยอดออกมาใจเย็นใจเย็นพุ่นน่ะนี่แหละแกงใส่หน่อไม้นี่แซ่บอีหลีเลยนี่แกงใส่เห็ดใส่หน่อไม้นี่ผักชีไร่หรือว่าผักสะแงะไทยอุดรเอิ้นนะจ๊ะเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้ะเดี๋ยวอันนี้ก็สะระแหน่ข้าวกำ <laughs> อันพุ่นก็สะแลสีเขียวนะจ๊ะเนาะพุ่นอันนั้นสีเขียวอันนี้สีม่วงพุ่นน่ะคักอยู่กันยังวะต้นบักขามป้อมใบฝรั่งพี่มาเบิ่งพี่จ้ะพี่กอพี่กอพี่แห้งงามคักนี่เบิ่งแน่พุ่นน่ะต้นหอมฝรั่งเด้อจ้ะเด้อพุ่นน่ะบอกให้น้องสวยเก็บเอาอยู่ของเพิ่นก็ขึ้นคือกันเพิ่นว่าเอาเอา <laughs> ทางพี่ก็แม่นหยังพี่นี่ก็อยากให้เบิ่งอันนี้ก็ผักโขมฝรั่งเนาะจ้ะเนาะพี่เนี่ยอยากให้เบิ่งพี่นะอันนี้ก็คือยอดหญ้าตั๊กแตนพ่อแม่พี่น้องจ้ะยอดหญ้าตั๊กแตนแตกออกมาแล้วบ่ได้สวยงามดอกกำลังจะจอยเรียวๆเหี่ยวๆ <laughs> เรียวๆพุ่นน่ะเกิดอยู่ในหญ้าอยู่พุ่นน่ะสิได้ถอนหญ้าออกให้เพิ่นอยู่กำลังเป็นยอดอยู่พุ่นน่ะ ยอดหญ้าตั๊กแตน ลงเครื่องได้ก็เมื่อยกะล้าจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าเพราะในพาไปเก็บไปผักบุ้งฝรั่งฝรั่งดอก คุณอันนี้กันเม็ดไอ้ผักชีไทยนะจ้ะเด้อ เนี่ยหน้าบ้านไอ้หลังบ้านนี่หลังบ้านจ้ะ นี่คือหลังบ้านไอ้ที่มันตัดหญ้าข้างในแล้ว ตัดหญ้าเรียบร้อยแล้ว เฮ็ดสะอาดสะอ้านอยู่สิพาไปเบิ่งหน้าบ้านเด้อหน้าบ้านดอกไม้บานกำลังงามจ้ะ เพื่อนเพื่อนบ้านจะไปย่างกับลูกหน่อยเพิ่น เพิ่น ดอกไอ้ ผักฟันสิงโตเบิ่งแหน่ สิพาไปขุดมัน พุ่นน่ะดอกฟันสิงโตน่ะเหลืองเต็มอยู่พุ่นน่ะ คักหลาย ต้นบักแอนเชอรี่จอยพุ่นน่ะกำลังแตกยอดแตกหยังต้นเชอรี่ต้นแอปเปิลแล้วก็ต้นแพร กำลังแตกยอดคือกัน สับลาบอยู่ ในสวน เสาร์นี่ล่ะไอ้ทิศเพิ่นสิพาอั่น ปลูกผักปลูกดอกไม้ในสวนเพิ่นว่าพาถอนหญ้าพุ่น หญ้าขึ้นเต็มอยู่พุ่น พุ่นน่ะบ่อน้ำบ่อนั้นจะเอาปลามาปล่อยหลายแล้วเด้อบ่อยากคุย <laughs> บ่อยากคุย เพิ่นอ้ายข่อย ตัดหญ้าหน้าดำหน้าแดงอยู่พุ่น มาเบิ่งพี่แนวอยากให้เบิ่งพี่จ้ะ พี่นะ ดอกอันซากุระนั่นมันร่วงหล่นหมดแล้ว ถ้าจอยบ่ไหว แต่ว่าดอกไม้นี่กำลังบานเต็มอยู่นี่ พุ่นน่ะ ดอกงามอยู่เด้อเบิ่งไกลๆบ่งามต้องมาเบิ่งใกล้ๆจ้ะพุ่น ดอกไม้สวยๆพุ่นน่ะ ดอกก็งามอยู่เด้เห็นว่าก็เด้ พุ่นน่ะจ้ะ สีม่วงสีขาวสีน้ำเงินสีหยังก็ว่ากันไปเนาะ โอ้ยลมแม่พุ่นฟังพุ่นก็มีแล้วจ้ะพุ่นฟังทางพุ่นก็มี พี่มาเบิ่งทางพี่ ลมแห้งแห้งตอนแรกว่าสิพากันไปเก็บผักกับน้องแล้วว่ามันเป็นหยังคือลมแห้งแต่ว่านะ ก็เลยว่าได้นัดกันมื้ออื่นมื้อหน้าต่อมื้อต่อไป เจ้าก็ลงเครื่องมาเจ้าก็เมื่อยเจ้าก็บ่ได้อยากไปไส แหน่จ้ะ บานเต็มอยู่ ออกมาเต็มๆจังซี่แล้วมันจังบ่ได้ถอนหญ้า ปีที่แล้วถอนว่าซั่นเพราะว่าดอกไม้มันได้เกิดชิดนะจ๊ะเนาะ ปีนี้มันเกิดชิดจังซี่หญ้ามันก็ยังบ่มีโอกาสได้เกิด แต่ว่าดอกฟันสิงโตน่ะสะแลสะแลดขึ้นมาอยู่น่ะ พุ่นน่ะ งามแท้เด้พุ่นน่ะ อืม งามเนาะจ๊ะเนาะ <laughs> ดอกไม้ สีสันสวยสดใส ชื่นตาชื่นใจพุ่นน่ะ เพื่อนบ้านกับเพื่อนบ้าน แล้วเกิดในเมืองไหนนี่ พุ่นน่ะ ต้องเบิ่งจังสีจังสีงาม กำลังเกิดชิดสิได้ถอนออกอยู่นี่ต้นฟันสิงโตสิได้ถอนออกจ้ะ บ่จักอีจักอยากดอก อย่าไปเสียดายมัน ทางพี่กำลังงอก พุ่นน่ะมาเอาไปออมเด้อกบน่ะผู้ใดกินกบน่ะ กำลังเกิดโอ้ยทั้งหญ้าป๊าดติโทอีพ่ออีแม่ ตายแล้วข่อยมาจังนี่พี่น่ะหญ้าเด้นี่ บ่แม่นดอกไม้จ้ะสิได้แม่มันนี่ หนาตื้อเลยว่าจังนี้เอาไป มาเบิ่งนี่จ้ะ มาเบิ่งนี่ไอ้ไอ้ กำลังเกิดเป็นหน่อขึ้นมาไอ้นี่อิหยังกันล่ะ ผักกูดเนาะจ้ะเนาะนี่กำลังแตกเขียวๆโผล่ขึ้นมานี่ นี่เห็นบ่นี่ กำลังเขียวๆขึ้นมาแล้วพุ่น นี่สิได้มาขุดถิ่มมึงแน่แล้วเนี่ยนี่ ฟันใหญ่ยาฟันสิงโตนี่จะแม่นลอกคักหลาย โอ้ยเหยียบดอกไม้ข่อย นี่แหละจ้ะที่ใส่เบิ่ง ใส่เบิ่งแค่นี้ไปก่อนพ่อแม่พี่น้องจ้ะเดี๋ยวมื้ออื่นมื้อฮื้อเดี๋ยวสิพาไป ตามล่าหาเก็บผักนะจ๊ะเนาะ บอกให้แม่ย่าปลูกไอ้ต้นถั่วลันเตาไว้เพาะถั่วถั่วลันเตาไว้ จะมาลงนี่จักสิบกว่าต้นปีนี่อันนี้ก็สลัดลงนะจ๊ะเนาะ ต้นผักหอมเฮานี่ก็มีแล้วต้นกระเทียม นี่คือต้นกระเทียมเด้อจ้ะเด้อ สิเก็บเข้าไปกินกับป่นจักหน่อยนี่หลายๆนี่ มันน่ะสะออนตะนี่แล้วนี่ เฮ็ดก็บ่มีให้แกงแล้วเฮ็ดเบิดแล้ว <laughs> เฮ็ดหมดและจ้าเฮ็ดหมดแล้ว โอเคจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้แหละจ้ะ กราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark แล้วก็มาดามเห็นมัสลูมด้วยจ้ะเด้อไอ้เมล็ดผักที่เอาไปนั่น เอฟ ซี คนใดเนี่ยวันเสาร์จอยนั่นวันเสาร์ตอนเช้าๆจอยสิขึ้นมาไลฟ์สดอยู่เด้อจ้ะเด้อ ให้พวกเจ้าส่งที่อยู่มา แล้วใส่ลูกสาวนั่น <laughs> พูดใส่ลูกสาวอันส่งของไปให้ได้จ้ะเหลือบ่หลายแล้ว ฝากไว้แค่นี้แหละจ้ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ไปซอยที่เรายกของจากบาทก่อนพ่อแม่พี่น้องจ้ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนค่ะ บ๊ายบายค่ะ